สวัสดีครับ พี่ก้อยเองครับผมพบกับช่อง Depending on me BK อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมพี่จะมาทำภาคต่อคือครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ทำ EP 1 ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมปลายนะครับ แล้วก็ยื่นเข้ามาแล้วก็มาเรียนที่คณะรัฐศาสตร์นะครับ พอคลิปนี้นะครับเป็น EP ที่2 EP ที่2เนี่ยพี่จะมาเล่าให้ฟังว่าเหมือนจะมาเล่าหลักสูตรให้ฟังแต่ว่าเหมือนกับจะมาเล่าว่าวิชาที่เราเรียนในคณะรัฐศาสตร์นะครับมันมีอะไรบ้างนะเพื่อทำให้น้องๆรู้จักกับคณะมากขึ้น คือหลักสูตรปัจจุบันนะครับเป็นหลักสูตรที่อัปเดตแล้วนะครับเป็นหลักสูตรปี 2561 ซึ่งพี่เป็นหลักสูตรเก่ากว่านะครับ ดังนั้นนะครับหลักสูตรอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยแต่คิดว่าไม่น่าจะมากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็มาฟังกันเลยครับผมก็สามารถแบบเอาไปอ้างอิงได้ <laughs> ฮะก็คือพอเข้ามาปีหนึ่งนะครับที่รัฐศาสตร์จุฬานะครับก็เหมือนกับคณะอื่นทั่วไปในจุฬาก็คือ น้องต้องเรียนวิชาของมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ เรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยบังคับก็ได้นะ เราจะเรียกกันว่าเป็น General Education นะครับ หรือว่า Gen Ed นะฮะ Gen Ed ก็จะแบ่งออกเป็น 4 หมวดวิชานะครับ ก็จะมีหมวดสังคมศาสตร์ หมวดมนุษยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสหวิทยาการนะครับ 4 หมวดวิชา น้องๆก็ต้องไปลงเรียนให้มันครบนะครับ ถ้าไม่ครบก็คือเราจะไม่สามารถแจ้งจบได้นะ ก็คือวิชาต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ให้น้องลงที่คณะตัวเองนะ เหมือนเขาจะให้เงื่อนไขว่าถ้าสมมติเป็นเด็กรัฐศาสตร์เองนะห้ามลงแบบว่าวิชาของคณะรัฐศาสตร์เองต้องไปลงคณะอื่นๆนะฮะ แล้วปัจจุบันเนี่ยได้ข่าวว่าไอ้วิชา Gen Ed เนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วนะก็ถ้าเข้ามาเรียนก็มาบอกพี่เลยกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ ปี 1 ปี 2 ที่คณะรัฐศาสตร์ที่จุฬานะก็จะเน้นเรียนวิชาพื้นฐานของคณะ ด้วยความที่ว่าหรือว่าจริงๆ เรียกว่าวิชาบังคับคณะก็ได้ คณะนะครับมีภาควิชาอยู่ 4 ภาควิชาเนาะมันก็จะมีภาควิชาการปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือเขาเรียกกันว่า IR นั่นแหละนะครับ แล้วก็สังคมวิทยาและมนุษยวิทยา และรัฐประศาสนศาสตร์ หรือบริหารรัฐกิจพี่ว่ามันเหมือนกันมันคือ Public Administration เพราะว่าชื่อนี้มันอาจจะไม่เข้าใจนะฮะก็มี4ภาควิชาใช่ไหมดังนั้นนะครับ เด็กรัฐศาสตร์ทุกคนก็คือต้องเรียนความรู้พื้นฐานทั้ง4ภาควิชานี้เป็นความรู้พื้นฐาน ทั้งปี 1 และปี 2 ดังนั้นปี 1 และปี 2 นะครับ คือเราจะได้เน้นเรียนกับเพื่อน คือทั้งคณะเลยคือเอาจริงก็คือเรียนทั้งคณะเลยสมมติว่าคณะมี 200 คนก็คือน้องจะเรียนทีละ 200 คน แล้วก็อาจจะมีวิชาย่อยๆ แต่ส่วนใหญ่ปี 1 ปี2เนี่ยจะเรียนในauditorium เป็นห้องห้องใหญ่ๆอ่ะห้อง 200 300 คนนะครับ ก็เป็นแบบนั้นนะฮะปี 1 ปี 2 นะครับ พี่แนะนำเลยว่าใครที่ชอบทำกิจกรรมนะครับ ให้ไปทำกิจกรรมเยอะๆเลย เพราะว่าปี 1 ปี 2 เหมือนเราเหมือนกับมันเป็นวิชาพื้นฐาน ดังนั้นพี่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ และเป็นวิชาที่เราแบบเป็นปี 1 ปี 2 ไงมันก็แบบยังมีความเป็นแบบ freshman อยู่ก็คือแบบยังแบบactive นู่นนั่น แล้ววิชามันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นพี่รู้สึกว่ามันเหมาะกับการเป็นช่วงที่ไปทำกิจกรรมนะปี 1 ปี 2 อยากให้เข้าร่วมนะครับกิจกรรมที่ชื่อว่า รับน้องก้าวใหม่หรือจริงๆมันคือรับน้องรวมของจุฬานั่นแหละมันเป็นการรับน้องที่ไม่ใช่มีแค่คณะของตัวเองมันเป็นการรับน้องที่รวมทุกคณะมารับน้องด้วยกันนะครับอันนี้พี่ว่าน่าสนใจมากเพราะว่ามันเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้รู้จักกับเพื่อนคณะอื่นๆนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งเลยถึงทุกวันนี้เราอาจจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับหรือว่าจริงๆมันเป็นการเปิดโอกาสให้เรารู้จักคนอื่นบ้างนอกจากเพื่อนที่คณะตัวเองเนาะก็แนะนำนะครับว่าปี1ปี2ทำกิจกรรมเยอะๆไปเลยนะฮะ พอปี2เทอม2เนี่ยมันเป็นวิชาที่เริ่มจะเข้าภาควิชาตัวเองแล้วอย่างเช่นพี่เรียน IR ใช่ไหมก็คือปี2เทอม2เนี่ยจะมีวิชาของภาควิชา ให้1ตัวก็คือเราจะเริ่มเข้าไปสู่สิ่งที่เราจะต้องเป็นสาขาวิชาเราแล้วจากที่เป็น1ปี2เราเรียนพื้นฐานรวมๆก็ปี2เทอม2เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ภาควิชาแล้วนะฮะ เมื่อมีบังคับมหาวิทยาลัยเสร็จแล้วต่อไปเป็นบังคับคณะเสร็จแล้วก็คือปี1ปี2นะครับต่อไปก็คือเป็นวิชาบังคับสาขานั่นเองสาขานะครับจริงๆพี่บอกเลยนะว่าพอไปถึงปี3ปี4เนี่ย ถ้าเราจะได้เรียนแค่วิชาบังคับสาขาใช่ไหมดังนั้นพี่บอกเลยว่าเราเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าคนอื่นเรียนอะไรอย่างเช่นพี่เรียนอาใช่ไหมพี่ไม่รู้เลยว่าปกครองรัฐประศาสนศาสตร์หรือว่าสังคมวิทยาเนี่ยเขาเรียนอะไรกันคือพี่ไม่รู้เลยนะนอกจากเราจะไปโทรวิชาเขา พอเข้าปี3ปี4รัฐศาสตร์เนี่ยก็คือจะบังคับให้น้องเรียนวิชาบังคับในภาควิชาตัวเอง น้องก็คือจะเริ่มเข้าเฉพาะทางมากขึ้นเหมือนแบบเฉพาะสายสาขาวิชาที่เราเลือกมาตั้งแต่ admission ใช่ไหม ปี4ก็เช่นกันนะครับแล้วปี4ปีสุดท้ายเนี่ยมันจะมีวิชาหนึ่งพี่รู้สึกว่ามันจะเริ่มเฉพาะเจาะจงแบบ เจาะจงมากขึ้นเลยนะคือมันจะเป็นวิชาสัมมนาซึ่ง วิชาสัมมนาเขาจะให้เราเลือกเรียนตามที่เราสนใจนะครับอย่างเช่นมันก็จะมีอย่างเช่นสัมมนา East Asia สัมมนา South Asia สัมมนายุโรปสัมมนาอเมริกาแล้วก็ Middle East อะไรพวกนี้โดยที่ก่อนที่น้องจะมาเรียนวิชาสัมมนาเนี่ยน้องต้องผ่านวิชาที่อาจารย์บอกว่าน้องต้องเรียนวิชานี้มาก่อนถึงจะมาเรียนวิชาสัมมนานี้ได้อย่างเช่นถ้าจะเรียนสัมมนา East Asia น้องอาจจะต้องเรียนนโยบายญี่ปุ่นหรือนโยบายจีนมาก่อนหรือเช่นถ้าน้องจะเรียนสัมมนาอเมริกาน้องอาจจะต้องเรียนนโยบาย อเมริกามาก่อนถึงจะมาเรียนวิชาสัมมนาในตอนปี4นะครับพอเราเรียนไปเรื่อยเนี่ยตั้งแต่ปี1ปี2ปี3ใช่ไหมปี1คือเรียนกว้างมาก <laughs> นะครับปี2ก็เริ่มจะเฉพาะมาสาขามากขึ้นปี3นี่ถือว่า อัดมากเฉพาะวิชาสาขาตัวเอง แล้วปี4นะครับก็คือเหมือนกับพอเรียนไปเรื่อยเนี่ยพี่รู้สึกว่าเหมือนเราจะได้เรียนเริ่มเรียนเป็นเหมือน regional study หรือว่า area study เป็นภูมิภาคภูมิภาคไปเพราะว่าเราคงไม่สามารถเรียนทุกอย่างได้ใช่ไหมดังนั้นปี4วิชาสัมมนามันเลยเป็นวิชาเฉพาะที่ กำลังจะบ่งบอกว่าเราสนใจ ภูมิภาคหรือการเมืองแบบไหนไปเลือกเรียนวิชาสัมมนานั้นๆนะครับ นอกจากนี้ครับ มาดูวิชาภาษาของคณะรัฐศาสตร์กันบ้างนะครับคือรัฐศาสตร์เองเนี่ย ให้เรียนภาษาอังกฤษนะครับ6ตัว มันก็จะมี2ตัวเป็นภาษาอังกฤษบังคับมหาวิทยาลัย2ตัวเป็น4 2 2ตัวนะครับเป็นบังคับของคณะ มันจะเรียกว่า English for Academic Purpose ก็คือเป็นภาษาอังกฤษเป็นของคณะนั้นไปนะฮะ อย่างเช่นรัฐศาสตร์เองเนี่ย ภาษาอังกฤษนี่ก็จะเน้นแบบคำศัพท์เกี่ยวกับพวกการเมืองมากขึ้น แบบว่า social issues มากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับเป็นเฉพาะทางมากขึ้นแล้วก็เน้นเขียนอะไรพวกนี้นะฮะ นอกจากนั้น คณะรัฐศาสตร์นะครับยังกำหนดอีกภาษาอังกฤษ 2 วิชาเป็นเรียกว่าบังคับเลือกให้น้องไปเลือกเรียนในสถาบันภาษา โดยรวมแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษ 6 ตัว 6 ตัวครับ นอกจากนั้นคณะรัฐศาสตร์ยังบังคับให้น้องไปเรียนภาษาที่ 3 ที่คณะอักษรศาสตร์อีกอย่างน้อยนะใช้คำว่าอย่างน้อย 2 ตัว โดย 2 ตัวเนี้ยต้องเป็นวิชาภาษาที่มันต้องต่อกันด้วย อย่างเช่นยังไง อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราสนใจภาษาจีน ก็ไปเรียนภาษาจีน 1 ภาษาจีน 2 อะไรเงี้ย ไปเรียนสนใจญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่น 1 ญี่ปุ่น 2 ฝรั่งเศส 1 ฝรั่งเศส 2 อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือวิชาภาษาเนาะ ต่อไปที่คณะรัฐศาสตร์เนี่ยจะมีระบบการเรียนที่เรียกว่าวิชาสาขากับวิชาโท วิชาสาขาเนี่ยก็คือ ภาษาพูดเราเรียกว่าเพียวภาคอะเนาะ ก็คือน้อง นอกจากเรียนวิชาอะไรต่างๆที่มหาวิทยาลัยคณะอะไรบังคับเสร็จแล้วเนี่ยพอมาถึงสาขาตัวเอง ถ้าน้องสนใจที่จะเรียนสาขาตัวเองหมดเลยนั่นก็คือเรียนพอเรียนวิชาอื่นๆที่คณะบังคับหรือว่ามหาวิทยาลัยบังคับเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นน้องก็จะได้เรียนวิชาเฉพาะในภาควิชาอย่างเดียว ถ้าน้องสนใจอื่นก็ไปเรียนได้ ก็คือกับเก็บเป็นวิชาเกินไป แต่ถ้าน้องเลือกที่จะเพียวก็คือน้องต้องเรียน อย่างเช่น น้องจะเพียว IR น้องคือเรียน IR นอกเหนือจากที่บังคับให้หมดนะครับ และนอกจากนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ได้สนุกขนาดนั้นกับการเรียนปี2เนี่ยควรจะได้วิชาโทแล้วว่าจะโทหรือจะเพียวภาคนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือถ้าน้องรู้สึกว่าอ๋อพี่ผมไม่ได้แบบอินขนาดนั้น <laughs> ที่จะเรียนทุกวิชาที่เหลือเป็นวิชาภาควิชาตัวเองหมดเลย ก็คือคณะเรานะครับมีเรียกว่าวิชาโทวิชาโทคือ minor ของคณะรัฐศาสตร์นะครับน้องสามารถไปโทนอกคณะได้หรือว่าโทในคณะก็ได้อย่างเช่นพี่นะครับเป็นเด็กในสาขา IR ใช่ไหมเราก็สามารถไปโทรปศได้ก็คือรัฐประศาสนศาสตร์นะครับหรือว่าไปโทปกครองก็ได้หรือไปโทสังคมวิทยาก็ได้ถ้าเราสนใจและนอกจากนั้นก็คือไปโทนอกคณะได้ซึ่งสามารถไปโทได้5คณะนะครับนอกรัฐศาสตร์ก็คือมีอักษรนิยมมาก <laughs> ก็คือนิยมไปโทอักษรมากนะครับนิเทศก็มีบ้างพี่เห็นมีนะ แล้วก็มีเศรษฐศาสตร์ก็มีเหมือนกันแล้วก็โทจิตวิทยาอันนี้เหมือนจะน้อยแล้วก็งงมากคืนนี้ <laughs> น้องสามารถเรียนวิชาสาขาที่รัฐศาสตร์แล้วไปโทคณะวิทยาศาสตร์ได้ ไม่แน่ใจว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะแต่ปีพี่ยังโทวิทยาศาสตร์ได้แต่เข้าใจปะว่าคือเรามาเรียนสายสังคมแล้วเนี่ยเราไม่น่าจะไปเรียนวิทยาศาสตร์แล้วเนาะแต่ก็เหมือนกับเขาอาจจะเปิดโอกาสมั้งแบบใครอาจจะจบสายวิทย์คณิตมาแล้วแบบไม่อยากลืมความรู้เดิมก็ไปเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ได้อย่างนี้นะครับพี่นะครับพี่เรียน วิชาสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใช่ไหมแล้วก็วิชาโทภาษาญี่ปุ่นพี่ก็ไปเรียนที่อักษรตามที่สาขาวิชาโทนั้นเขากำหนดไว้ก็คือ7ตัวก็คือต้องไปเรียนครบ7ตัวเราถึงจะได้ว่าเราจบเป็นสาขาวิชาโทนี้นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นเรียกว่าไทม์ไลน์คร่าวๆแล้วกันนะครับ ในการเรียนปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาแล้วก็หลักสูตรการเรียนว่าเราสามารถเรียนได้ทั้งแบบ pure ภาคคือเรียนที่รัฐศาสตร์อย่างเดียว โดยเรียนที่วิชาสาขาน้องอย่างเดียวกับไปเรียนที่วิชาโทที่คณะอื่นก็ได้เหมือนขอบคุณมากครับที่รับชมพบกันคลิปหน้า <laughs> สำหรับวันนี้จบแบบเรื่อยๆสวัสดีครับบ๊ายบาย